อยู่
เห็ดละโงกมันงามอยู่พอซื้อของเขาอยู่มาพอซื้อแห้ง
เห็ดละโงกขาวคือบ่มีว่ะ
โอ้เห็ดละโงกอันนี้ละปลอดภัยดี
แม่
มันเหลืองเนาะ
เหลืองเห็ดละโงกเหลือง
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ป่าเห็ด อยู่ เขตไทยลาวสองตะอูนะครับอยู่ระหว่าง เขตไทยอยู่บ้านหนองแสง กับเขตลาวเมืองสุขุมานะครับ ตอนนี้มีโอกาสได้ มาหาเห็ด เราพามานะครับกับว่าหัวอยู่ใดหรือเปล่า <laughs> หาเป็นนะ แต่ลังครับ ฝนกระตกนะครับตกหนักเลยตอนนี้ ตะกี้ถ่ายได้เมื่อใดนะครับ พยายามนะครับจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศ ของป่าเห็ดนะครับของ เขตช่องตะอูนะครับผมโอเคครับ ไปเบิ้งเลยผม โอ้ย ทางครับสมบุกสมบันนะครับนี่คืออยู่ต่อเขตนะครับต่อเขตแดนลาวนะครับอยู่ฝั่งนี้คือฝั่ง ไทยครับอยู่ หนองแสงหรือเปล่า ช่องตะอูนะครับตรงนี้ตรงด้านหน้าแล้วนี่ อยู่ติดกับเมืองสุขุมานะครับของสปป.ลาวนะครับ โอ้ โอ้นี่ก็คือไอ้สมาชิกที่เขาจะมาหาเห็ดหมู่นี้ครับยังบ่ฮู้ว่าสิได้หรือเปล่า ชาวบ้านพากันมาม่วนเบิดทุกคนครับ <laughs> อันนี้คือลานอิหยังบ่นี่ฝายเป็นฝายเนาะเป็นน้ำนะครับผม โอ้ยครับ
จะตายจะไม่ต้องเป็น
ครับครับครับ <laughs> มันข้ามน้ำนะครับตรงนี้นะครับ ระวังเด้อ บอกไผล่ะบอกเขาเจ้าหรือบอกของระวังเด้อ นะครับก็คือ ก็จะพาไปหาเห็ดผมก็ฮู้ดอกว่าไปหาทางไหนแต่ เราพาไปนะครับมีโอกาสได้ตามมานะครับเพื่อจะถ่าย คลิปนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของฝนตกนะครับอยู่ ป่าเห็ดนะครับอยู่ช่องตะอูนะครับผมอยู่ติดกับช่องตะอูนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขตรู้แต่ว่าเป็นเขต ไทยลาวนะครับ อยู่นี่ก็อยู่บนภูเขานะครับฝนตกดีดีอยู่นะ บรรยากาศ ครับ นี่ครับชาวบ้านก็หาอยู่ครับผมครับมากับผมเพิ่นนั่นแหละครับ เดี๋ยวผม ตามไปเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปก่อนเดี๋ยวสิลงป่า <laughs> เป็นภูเขานะครับ ครับมันป่าค่อนข้างที่จะ รกนะครับรก รกครับรกนะครับผม คืออะไร ป่าค่อนข้างที่จะรกนะครับผมเป็น พื้นที่ ลาดชันนะครับเห็นไหม เป็นภูเขานั่นนะ พยายามเดินเกาะกลุ่มนะครับเพราะว่า กลัวหลงนะครับเพราะมันเป็น ป่าค่อนข้างที่จะรกนะครับเนี่ย มันเป็นภูเขาชันลงไปครับเห็นไหม ฝนก็สิตกฝนก็ตกบัดเนาะ เฮ็ดก็สิหาบัดนี้ โอ้ย ป่าทึบ ค่อนข้างทึบนะ พยายามร้องตะโกน ตลอดว่า มันสิหลงกันนะครับ มีไผได้จักดอกแล้วบ่จ๊ะนี่ <laughs> เอ๊ะดอก มันคือแบบเป็นที่คืนว่า <laughs> เอ้ยครับผมพี่น้อง พากันห้อง รัดกันสุดทางครับเพราะมันหลงกันนะครับเพราะมัน รกครับค่อนข้างที่จะรกนะครับป่านะครับ ที่ละหกแห่งเนี่ย ย่างกันต่อนะครับได้เฮ็ดมาเลยได้บ่
พ่อกระได
โอ้ดอกงามเลย
ดอกสองดอก
โอ้ ฝนก็ตกลงมาแล้วเนาะ โอ้ยบทสรุป
มันยางเลี่ยงกันไปเฮ็ดเผิงนกยูงเฮ็ดเผิงนก
นี่เฮ็ดอันกูเก็บมันอยู่ในโพนมันเน่าที่เบิดนี่
ใส่บทสรุป
ยูง
มันเน่าที่เบิด
ใส่บทเฮ็ดจังได๋เนี่ย
ไปหอดใจจังไปเห็น
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
อีเหลือนจะงามแห้งแท้
ไปทางอุ่นบ่จัก
เพิ่นว่าเฮ็ดเผิงเขาเพิ่นว่า
ทางอุ่นไปตรงหน้า
ใช่
นี่เฮ็ดอีหยัง
นี่มันออกช่วงนี้หั่น
เฮ็ดเผิงดำแซ่บอยู่ไสล่ะ
เฮ็ดเผิงข้ามโอ้เฮ็ดเผิงไข่
เฮ็ดเสาไข่ดงเฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่ดง
เฮ็ดหยังของเจ้าเนี่ย
ดง
เฮ็ดเผิงอันเฮ็ดเผิงอันขาวดงเพิ่นว่า
นี่เฮ็ดอีหยัง แม่นอยู่บ่เว้ย
เฮ็ดแนวใด นี่บ่
นี่ละนี่ละ
เฮ็ดเพิ่งเขาดงบ่เถาะ
แต่สิให้กินก็กินบ่ได้ก็
แม่น
ก็สิได้เขาอีหลีละดงเพราะเขาออกมาจากดงนี่โอ้
ตายนี่จากคนที่
เอาก็ยังว่าเก็บเฮ็ดอยู่เก็บเฮ็ดอยู่ข้อยก็ยังว่า
อีเลือน
อันเฮ็ดหยังนี่
อีเหลือนยังไปไหนคักแท้
ก็บ่มั่นใจล่ะค่ะเก็บมาซื่อๆ
เก็บมาอยู่ได้ล่ะ
นี่เฮ็ดหยังก่อนนี่
เฮ็ดนกยูง
เฮ็ดเผิงนกยูง
ขายาวดีปะ
อันไม่จังสันจะไหลเฮ็ดเผิงนกยูงเพิ่นได้อยู่
นี่ละ อีกแบบนึงยังขายาวกว่านี้
ข่อยบ่ไปไสได้ข่อยหาอยู่รอทาง
ขายาวกว่านี้ก็มีบ่จ๊ะ
แม่น
ข่อยบ่เข้าป่านำหมู่ข่อยของข่อยบ่หูพ่อมี
ครับ
แห้งสูงจนบาปอยู่บันไดอยู่สูง
นี่ก็ยัง
โอ้เฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดละโงกกันบ่ ว้าว ผมเด้อพี่น้องน้องปองปายนี่ครับงามแม่
หมานๆน่ะ
มาแล้วสองดอกเก็บเลยโอ้เฮ็ดละโงกเนาะ
เขาเรียกเห็ดละโงก เห็ดละโงก
ตรงนี้บ่ได้มากเห็นแล้วเนาะ สองดอกนี่ล่ะงามแม่เอามาโซ่เบิ่งล่ะ นี่เลยโอเคเลย
เลยของหมัน เลยหลวงปู่
นี่นะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับโอ้ยเสียงนกของเรา เสียงนกร้องนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ เสียงนก บรรยากาศสุดๆนะครับ เดี๋ยวพายเบิ่งเห็ดอันนั้นนำเรา เบิ่งเจ้าได้หลายในเบิ่งนะใส่
สองดอก
ใส่
นี่สองดอก มันเป็นสี่ดอก
โอ้เบิ่งนะ โอ้นี่บ่
เห็ดแดง
โอ้ย สี่ดอกยังดอกสี่ดอกงามเลยนี่นะ
เฮ้ยเดือน
โอ้ย
หาว่ามันสิออกไปจังซี่นะ
เออ
แม่น
เก็บมาดิ
เฮ็ดมันบัดนี้เฮ็ดเลยโอ้
หาดอกคุณน่ะ
แม่น
อย่าไปทางนั้นน่ะ
อหย่างอ่ะเมื่อกี้บอก
เหยียบขี้ได้ บ่เขาบ่ได้ขี้ เดี๋ยวเขาเหยียบพุ่งเขาเหยียบผมก็ยางมาเขาก็เลยเว้นมาเขาก็เลยมาโผล่
สร้าง นี่บ่
มีสีลูกพอเฮ็ด
ไปสิอยาก หนูเห็นหนูไปเก็บอยู่อันนั้น
ตรงน่ะ เนี่ยเบิ่งเนี่ย
หนูไปเก็บอยู่อันให้พญาลีหนูไปเหยียบขี้
โอ้โหนี่ครับ
ไข่หนึ่ง
เช้า
นี่คือเห็ดละโงก
ไข่มันเดือนกำลัง
เห็ดละโงกเหลืองเนาะ นี่ครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวงามเองนะให้เบิ่งงัดเด้อไปเบิ่ง
ไข่เฮ็ดละโงก
ใส่จะใส่บ่
นี่ครับ เห็ดละโงกนะครับสวยงามนะครับ
ใช่แต่จังขี่ว่าคุดบ่คน
ไปมาขี่อยู่แถวนี้จะก็ไปเรื่อยๆแหงมาที่ปานนี้
เขายางมาพอบ่แหงดอกเขาเว้นมากเขามาพอ
บ่ ว่ามันขี่ของบ่
บ่แล้วน้องเขาเหี่ยวอยู่พูดมองกระตามันกับ
บ่ เออ ไป
เดี๋ยวหัวแม่
โอ้
สี่นาที
ฝนเริ่มมาแล้วครับฝนเริ่มมาอีกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยที่ละที่ตายอีกบ่นอนนี่เนาะ ฝนตกๆหยุดๆครับเพราะมันอยู่ติดภูเขานะครับ โอ้ยนี่นะ โอ้ย เสียดายครับตัวนี้มันเป็นเห็ดละงาคนน่ะเนาะ งามดีเลยผมว่าเดี๋ยวนะ
ไปทางไหนไปทางไหนยัง
<laughs> นี่ไหม กินไม่ได้นะครับมัน นี่ครับกินไม่ได้นะครับ ที่นะ กินไม่ได้ครับตัวนี้ โอ้ยได้แล้วที่ซ้าย
ดอกงานนะฉัน
มาด
ละดอก
โอ้ยนี่ครับ
ไปอีก ว้ายเดือน
โอ้ครับนี่ครับ
แม่ต้องย่างมันนี่ไปไหนจังเบา
ดอกงามแม่งเดี๋ยวนี้ไปเถอะ
เฮ้ยละโงกสองดอกสามดอก
เก็บไปเขานำกินละ
โอ้ยเกมมันบอกโอเคได้ ครับ
น้องเจ๊เดือนเห็นสุลูอยู่นี่
โอ้ยงามแม่งเนาะ
นี่ดอกนึง
ลงเด้อ พี่น้องเอ้ยนี่เห็นชัดเลย
ออกได้ส่วนนี้กำลังโผล่
เอามีมาจิ้มแม่เอาคุณเอาบ่
นี่ดอกนึงมาถ่ายดอกนี่มานี่
ได้นี่
เฮ็ดเขาหยังก็เก็บเอา
นี่ใต้นี่
ใส่
นี่เลย
เหยียบ
โอ้ โหได้เก็บไปเฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง นี่เนี่ยต่ออยู่ฝนกระลินมาแล้วบัดนี้ แจกไปดูนหมูเด้อไป แก้วโอ้ ใส่เป็นได้เห็ดปวกไงนะ ถ้าจุดเอากันไปเบิ่งนะ
ออกตรงไหนล่ะ
โยนขึ้นมามันลงยาก
เอาไป
เขาสิถ่ายรูปเอาถือเอามึงมันมัน
โอ้
มันใหญ่กว่าน้ำ
ว้าโหดไป
ฝนตกเดี๋ยวมาหากันแต่ก็สองเลย
โอ้
กลางยาง
ใหญ่เนาะ
น้องเขาเนี่ย
โอ้
โอ้โห เอาใส่กับตาพี่
เห็นดูดิ
ไปเฮ็ดปวกเลยล่ะ
กูก็ได้ยังไง
เฮ็ดปวกปลายดอกเลย
เออ แฟนเดี๋ยวจะเฮ็ดบวก
เดี๋ยวว่าจะนี่ สาย โอ้ย ไหน โอ้ เห็นระโงกกันดอกบานบ่เนี่ย โอ้คืองามตัวละ เห็นระโงกดอกบานเนาะที่มันเป็นไข่กันบ่
เห็นนี่กับยัน
แมน
เฮ็ดละโงกบาน
อ่ะ
นี่ที่เห็นดูเถอะ เห็นอะไรนี่
ปาบนะครับ
บ้านนี้ใน
มอง
พูดยังไง
โอ้คือดอกงามแผ่นยางไกลดึงปะ ตัวนี้คือผู้เดียวเกิดผู้เดียวก็เกิดเนาะ
ยังว่าอยู่ผู้เดียว
ดอกเดียวเต็มกระตายังเห็น
เอาดอกเดียวเต็มกระตาแฟน
ครับ ครับ งามไหมงามไหม
แม่นบ่มีหมู
ไอ้ไล่ตัวนี้
ได้แกงแล้ว
มาแค่เนื้อเนาะ นี่คือเห็ดเขาไข่ดงนะครับพี่น้อง
หอมหอม
ไอ้ปิ่งปนเนาะ นี่เนาะ
ดอกเนาะ
หนักตัวละ
เคยออกเป็นหมูเลย
ตึบโอ้หนักตัวละโอ้ยดอกเดียวปนดีไหมนี่ นี่ครับเห็ดเขาไข่ ดงเนาะ ปิ่งหอมไปจันไอ้เบิ้งไง
ที่แบบแค่ไปไหน
ฮะ
มันจะได้เฮ็ดปวกไง
นั่นบ่นั่นสองดอกไปหนึ่งดอกหนึ่ง อ่ะนะ โอ้ยปนก็สิแสบ โอ้ จะเฮ็ดอีหยังนี่ก็บ่ฮู้ซื้อมันเนาะนี่ครับพี่น้องมันคืออะไรนะ เห็ดอะไรเอ่ยว่าติ
เบิ่ง
นี่ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอีหยังดอกนี่ อย่าเอาเถอะ
บ่
เฮ็ดอันนั้นน่าเดือน เฮ็ดอันเส้นไว้หลายทางลุมน่ะ แข็งๆน่ะ
มันบ่
มันบ่คือการได้กับเฮ็ดขาวดินคนละอย่าง
บ่กินบ่ได้บ่นี่
บ่
โอเคกินไม่ได้ปาบ เห็ดอะไร ตึกนี่ครับ มาสิพาเบิ่งบทสรุปของแต่ละคนนะครับ ก็เบิ่งไอ้คนแรก
เอาไป
เบิ่งได้ยังเจ้าเฮ็ดยังอันนี้
จ้าเฮ็ด
โอ้ ที่บอกของเจ้าได้อันนี้บ่ เฮ็ดยังแน่ล่ะเนี่ย
ไป
เจ้าไล่มันได้ล่ะเนี่ย
ได้หลายกับเขาที่ว่าดอก
บ่
เฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดอีหยังอ่ะชื่อมัน
ตัวนี้มันเฮ็ดอันนั้นบดดินเฮ็ดบดดิน
เห็ดบดดิน โอ้โห เนี่ยมึงมีแต่ดอกกระเทา
แต่เฮ็ดบดดินแต่
ได้เต็มตาเลยมันรู้ยังรู้บ่แม่น
เมฆหรือเปล่า
นี่ตัวนี้เห็ดขาวเห็นนี่
อืม
เละอะไร
นี่เห็ดแดง
โอ้เดี๋ยวนี้เห็ดแดงบ่นี่คือเห็ดแดงบ่
เฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยังบ่
อืม
โอ้โห
แม่นเฮ็ดหยังดอก
เห็ดอีหยังเห็ดที่เบื่อมั้งนี่เบิ่งดอกโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเห็ดเบื่อเนี่ยเบิ่งเหนียวๆเนี่ยไม่ใช่ดอกลงไป
นี่เห็ดแดงเห็ด
อืม
ไอ้น่ะเก็บมา
แดง
เห็ดแดง
กู
กระปุก
เก็บมาซื้อเห็นมันงามกูเลยเก็บ
เห็ดแดง
แต่โทรศัพท์สิโทรหา
ถ้าเบิ่งกระตานี่เบิ่งอันถ้าเบิ่งกระตานี่เบิ่งมานี่มันมีหยังในกระตาเนี่ย
ก็ได้คือเห็นเห็นแล้วเว้ย
อัน โอ
เอาไป้จังได้ละมันหมุนเห็ด
หลายตัวละตัวนี้เต็มตาตัวเนี่ยเครื่องตาตัวนี้
แล้วเห็ดละโงกก็เอาอยู่หมด
อันนี้เห็ดอันไหนก่อนขอลืมซื้อ
เขาใกล้ทาง
เห็ดเขาไข่เนาะ เขาไข่
แม่ได้
โอ
คนให้ญ่แล้ว ของปลาปูก็ตึกๆก็ได้
ในไรอย่างเนา
นี่ครับเพื่อ
เห็ดติ่มน้ำมันเนา
พอได้เนาะบางทีละงามเลย
แค่เราบ่ได้เฮ็ดเพิ่นมันเฮ็ดเพิ่นแดง
โอ้เปิดดอกโอ้ย
ตัดสิเขา
กินเลยเลย
มันดูจังไหนมันบ่กินข้าวกินน้ำ
โอ้เนี่ย
นี่เห็ดอีหยังนี่
เห็ด นี่แม่งามแม่เห็ดนี่แม่
เฮ็ดผึ่งขาวแสบกูสิตายเฮ็ดผึ่งอันนี้แซ่บ
โอ้นี่ครับ
ที่นี้ตัวละปลาปูแซ่บเฮ็ดผึ่งนี่
เจ้านี้
แต่ว่ากูไปเก็บน้องหวายก็จะมันผม
ได้ครึ่งตะกร้านะครับ
บ่เฮ็ดอันนี้แซ่บ
ว้าถึงตะกร้า
นี่มันออกอยู่ดอนเทิงนั่นดอนต้นดอนเฮ็ดผึ่งนกยูงนั่น
นี่เห็ดละโงก
ผล
นี่เห็ดละโงกแต่ซ้ำนี่ยังไงนี่
งานของ ไปครึ่งตะกร้า
เขาก็ได้ 4-5 ดอกแต่เกินละ
เออ
เฮ็ดละโงก
ไอ้เฮ็ดยังกันนี่ อ๋อโอ้งามเลยวะ
บ่กันหาอยู่น้องแสกันยางหาอยู่ที่ใด
เอ องามแม่งามแม่ นี่ งามแม่นี่เนี่ย
ยางหาที่บ้านคนบ้าน
เอ้ยแถวของเจ้านี่บ่
เบิ่งเฮ็ดละโงกเต็มกระตา
โอ้เฮ็ดยังดำๆนี่ไหม
เฮ็ดเพิงดำ
เฮ็ดเบิ่งดำนี่บ่เฮ็ดเบิ่งดำเขาเอิ้น
นี่ละ
ถึงขึ้นเทิง
โอ้นี่เฮ็ดเบิ่งดำบ่เจ้า
แต่ทำนี่ก็พอแห้ง
บ่หูเฮบ่หูทางไป
โอ้นี่เบิ่งดำเนาะ
เฮ็ดเพิงดำนี่มันแสบ
นี่บ่
ได้แกงอยู่ดอก
โอ้เพิ่งเคยเห็นเออแปลกเฮ็ดเบิ่งดำบ่
บ่แผ่นคือได้คักแท้
เฮ็ดอันนี้บักหลายนึงเขาจะบ่เอาเด้
อีหยังล่ะเบิ่ง
เขาบ่เคยกินแต่ว่า
เฮ็ดหยัง
เก็บมาซื้อเลย
ได้เบิ่ง
อ๋อเฮ็ดบ่ดิน
ต้องใจเย็น
คือหลายนะ
นี่แถวนี่
สองตะสองกระตายใช่แล้ว
เขาจะค่อยขึ้นไปคุณ
อ๋อโอ้นี่เฮ็ด
ป้า
ขายจังได๋ล่ะนี่
โอ้เฮ็ดติดถุงไว้เหมือนพอเหมือนการขายเลยตัวนี้
เอาบ่
ถุง
เอาเนี่ย
ฮะ
ก็สิมีเงินอันนั้นก่อน
ก็เพิ่นสิมีตัวนั้นเด้กระเป๋าเงินเพิ่นแต่ซ้ำมันสิไปห่วงเพิ่นสิบ่มีเงินทอน
โอ้ดีดอก
ขายเสมอ
โอ้ย
บ่ลดก็ไหนเนี่ย
แพ็คเลยตัวนี้ไม่ได้เอางาม
โอ้เฮ็ดไปเลยแม่นบ่นี่
เฮ็ดไปเลยไหม
มาเลยร้านก็บ่ซื้อไป
งามแม่ เราบ่กิน
ให้ไม่ได้นะจ๊ะ
เราบ่กินเห็ด
บ่กินบ่ได้
แม่น อยู่บ้านไม่กินเห็ด
เก็บมันหยังดอกมันเต็มตา
บ่พอสิบ่ซื้อบ่อยู่อันบ่กินเห็ดแต่ก่อน โอ้ย
ดอกตุ่ม
ถุงละ140อ่ะ
แม่ ถุงละ140
อ่า
ได้ดอกตุ่ม
โลนึง
มันจะจุ่มเบิดตัวอันนะ
ครับ
เขาขายโลละ
โอ้อันนี้เห็ดยังก็เต็มกับตาเลยไหม
เฮ็ดร่วมครับ กิน
ต้นเต็มกับตาเลยไหมโอ้ คือหลายเลยว่ะ
เฮ็ดขาวดินมาแถมเพิ่นแหน่
โอ้ย หาได้จักโมงครับคือได้หลายปานนี้แหม
ได้9 โมงเช้า
เก้าปาด9 โมงเช้าจนฮอดตอนนี้ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วแหม
ไปคู่หมอง
โอ้
หาแต่ละ
โหโหด
ย่างกัน เตะย่างกัน เตะไม้เตะเครืออยู่เดียว
จะไปขายใช่บัดนี้ดิ ตลาดบ่
ขายบ้านมันครับ
อืม
บ้านก็บ่
อยู่บ้านใดอยู่กับบ้านบกนี่บ่
บ้านก็บ่คู่กันเนี่ย
บ่
บ่คู่กันดอกเฮ็ดน่ะ
เออนี่ครับพี่น้อง
มันหา
โอ้ยถือฝน
แวะซื้อ
โอ้ใบเศร้า
หาบ่ได้ก็ซื้อเอาคือว่า
เฮ็ดเพิงแดงขายเพิ่น20 บาท
เอา
ห้องรัดกันอยู่ตรงนี้ หาบ่ได้ซื้อเอาคือว่า
เอาล่ะตัว บ่ได้ไปฝาก
หาบ่ได้ซื้อเอานี่บ่
หาบ่ได้ก็ซื้อเอา
นี่ว่าเฮ้ยเท่าไหร่นั่น140บ่นะ
ผู้อมดีก็
โอ้
หาอยู่รถซื้อ
140ก็ได้หลายแต่ว่ามันเอาเทแต่กับ กระตาแล้วว่าหาเป็นคนหาว่าซั่น
ก็ไปอ่างพ่อใหญ่หนวดเด้อ
อ้างตัวก็ว่าเดี๋ยวค่อยหาเด้ว่าซั่น
เฮ็ดแดงเขานะ
โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป มาหาเห็ดนะครับ อยู่ ไอ้ป่านะครับต่อเขตไทยลาวนะครับ ฝนตกนะครับมาก็ตก แรงนะครับ ทั้งตกทั้งแดด แดดตกแดดตกอยู่เรื่อยๆนะครับผม
มันสั่ง
รกป่าก็รกมากครับเห็ดก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ตามที่ลงให้ดูนะครับผมเป็นวิธี หาเห็ดของชาวบ้านนะครับก็ สนุกครับผมม่วนดีครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้จะขอบคุณนะครับ คนกับมือใหม่ครับฝากกดติดตามไว้ครับ ผมจะ นำเสนอพวกตรงนี้แหละพวกควายหญ้าวิถีชาวบ้าน หรืออะไรที่เที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับอำเภอเดชนะครับหรือ
ว่าอยู่รอกลางๆไว้อยู่รอกลางๆมันแห่งหลายซอย
ทั่วไปนะครับเดี๋ยวไอ้ พาไปเบิ่งเรื่อยๆครับเรื่องแบบ วิถีชาวบ้านโอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ